โอเคครับทุกคนผมกินข้าวอิ่มแล้วผมก็จะได้ น่าจะแบกข้าวโพดนะทุกคนเนี่ยรถไถมาจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ น่าจะแบกข้าวโพดนะนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ภูเขาเต็มเลยเนาะ เต็มกระสอบเลยครับนี่ เราก็จะ มาแบกข้าวโพดกันนะครับทุกคนวันนี้ แบกข้าวโพดแล้วก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะสีนะทุกคนนะพรุ่งนี้ น่าจะสี ข้าวโพด อยู่นี่ก็ประมาณ13 ไร่นะทุกคนของพ่อตา ล้อมรอบด้วยธรรมชาติมากดูนู่นภูเขา ล้อมรอบด้วยภูเขามาก โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไป ขนข้าวโพด แบกข้าวโพดแล้วก็ขนแล้วก็มากองนะทุกคนเดี๋ยวผมจะ ถ่ายบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคตามไปต่อเลย let's go ไปตามไปเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะแบกข้าวโพดแล้ว ว้าวไปตามไปเลย ไอ้ตรงนู้นนะครับที่เราจะแบกนะนู่นตรงนู้นนะ แบกข้าวโพดนู่นเป็นภูเขา สวยมาก ตอนนี้เราทีมงานเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยว พนักงานแบกข้าวโพดเดี๋ยว เอ้ยสู้มาวันนี้ นะ เขาจะเอามากองไว้วันนี้เห็นปะ อ๋อเราจะเอามากองไว้ตรงนี้นะทุกคน ดูแนวโพดสวยมาก ไป ตามไปเลย ขึ้นเขา นี่เรากำลังลงเขาทุกคน มันต้องขึ้นเขานะทุกคน นู่นมองไปนี่มันชันมากนะทุกคนชันมากเลย ไม่รู้ว่ารถไถเราจะขึ้นได้หรือเปล่า นี่เราก็จะ เก็บ เติมพลังก่อนเอาไม่กินแล้ว
กินไปแล้ว
กินไปแล้ว ต้นคือหน่วยใหญ่เลย เอาแบบสี่เหลี่ยมเหมือนธรรมดา ไม่ได้ไอ้ทางบุญเขาเห็นงามเนาะสี่เหลี่ยมเนาะ ไอ้ของไอ้ มันยังโดงไหมเราเรียกเห็นว่าเรียก เรียกงามดี อันนี้เราก็ลงข้าวโพดนะทุกคนหลังจาก ที่เข็นมา เที่ยวแรก ประมาณจักเที่ยวพอนี่ คิดว่า อีกห้าเที่ยว ฮะ ห้าเที่ยว หมด เราอะหมด เราอะหมด เราไม่หมดอยู่แล้ว ไป ตามไปต่อทุกคน มา มาเร็ว สงสารแล้ว เออ ว้า เออ อึ๊บ ไปนะ ตอนนี้เราก็เริ่มสีข้าวโพดแล้วทุกคน สีข้าวโพด เราก็จะพาทุกคนไปดูข้างบนว่าข้าวโพดจะเยอะหรือเปล่า ใกล้เสร็จแล้ว ไป เราก็จะพาทุกคนขึ้นรถนี่นะ น่าจะเกือบเต็มพอดีนะพี่นะ น่าจะเกือบเต็มพอดีนะ นี่เราก็นั่งรอ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ เก็บข้าวโพด สีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ สีข้าวโพดเป็นที่เรียบร้อยนี่บรรยากาศ ก็เหมือนสีเหมือนสีข้าวบ้านเรานะทุกคน นี่ เราก็สีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ15 ตันน่าจะได้ประมาณ15 ตันนะครับนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าได้15ก็ดีนะทุกคนนะ โอเค ผมก็จะได้เดินทางกลับแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหมู่เอ๋พาเที่ยวด้วยครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย